สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Free Guy ขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่ โดยที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของโลกวิดีโอเกมเสมือนจริงที่มีชื่อว่า Free City ใน Free City ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมาห้ามทุกคนไว้ ก็หมายความว่าไม่ว่าผู้เล่นจะทำอะไรก็ไม่มีความผิดในโลกแห่งนี้ คนมากมายต่างพากันแห่เข้ามาเล่นเกม Free City กันอย่างถาโถม แต่แล้วในวันหนึ่ง เอ็น พี ซี ที่ผู้เล่นใช้ระบายอารมณ์ ก็มีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมา แถมยังดูเหมือนว่าภายในเกม Free City นี้ได้มีบางอย่างถูกซ่อนเก็บไว้ โดยที่เรื่องราวของ เอ็น พี ซี ตัวนี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง แล้วสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ภายในเกมนี้มันคืออะไรกันแน่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งเขากำลังทำทุกอย่างอย่างไร้กฎเกณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นการยิงปืน การขโมยรถ หรืออะไรก็แล้วแต่ ผู้ชายคนนี้เขาก็สามารถทำทุกอย่างได้อย่างสบายใจ ซึ่งเหตุผลที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่าโลกแห่งนี้คือโลกภายในวิดีโอเกมที่มีชื่อว่า Free City นั่นเองต่อมาหนังได้ตัดภาพไปที่ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาคนนี้มีชื่อว่ากาย กายใช้ชีวิตประจำวันแบบซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตลอด เมื่อตื่นนอนขึ้นมาก็คุยกับปลาที่เขาเลี้ยง หลังจากนั้นก็แต่งตัวและออกไปซื้อกาแฟ เมื่อกินกาแฟเสร็จก็เดินไปทำงานที่ธนาคาร ซึ่งสิ่งนี้เขาทำเป็นประจำทุกวัน ตัวของกายเขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าบัส ทั้งสองคนทำงานอยู่ที่ธนาคารด้วยกัน โดยที่ตัวของกายเขาเป็นพนักงานธนาคาร ส่วนบัสก็เป็นยามของที่นี่ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนใช้ชีวิตอยู่ ดูเหมือนว่าอาชญากรรมมันจะเป็นเรื่องธรรมดาของที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือแม้กระทั่งธนาคารล้วนถูกปล้นทุกวัน และในวันนี้ก็เหมือนเช่นเคย ธนาคารที่กายทำงานอยู่ก็ถูกปล้น ซึ่งกายกับบัสก็ทำเหมือนกับว่าสิ่งนี้มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาต้องเจอทุกวันอยู่แล้ว ในเวลาเดียวกันหนังได้ตัดภาพไปที่หญิงสาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าโมโลทอฟ โมโลทอฟ เธอได้นัดเจอกับชายปริศนาเพื่อทำการซื้อขายข้อมูล โดยสิ่งที่เธอต้องการมันก็เป็นแผนที่ระบุไปยังจุดหมายแห่งหนึ่ง สิ่งนี้ดูเหมือนจะสำคัญกับเธอมาก ถึงขนาดที่โมโลทอฟรีบจัดการกับชายปริศนา พร้อมกับเอาแผนที่นี้เดินออกมาจากจุดนั้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังเดินออกมาจากซอกตึก โมโลทอฟเธอก็ได้เผอิญเดินสวนกับกายเข้า หญิงสาวรู้ดีว่าที่นี่เป็นวิดีโอเกม ผู้คนที่เธอเดินผ่านล้วนแต่เป็น เอ็น พี ซี ทั้งนั้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนเหล่านี้ถึงทำสิ่งเดิมๆซ้ำทุกวัน โมโลทอฟเธอนั้นจำบทพูดของ เอ็น พี ซี ทุกคนที่เธอเจอได้ ทว่าเมื่อเธอเดินสวนกับกาย ปรากฏว่ากายกลับพูดคำบางคำที่เธอไม่เคยได้ยินขึ้นมา ตัวโมโลทอฟงงเล็กน้อย แต่เธอก็คิดว่าอาจจะเป็นฟังก์ชันใหม่แค่นั้น เธอเลยรีบเดินจากไป ทางด้านกายเขารู้สึกให้ความสนใจกับโมโลทอฟมาก ไม่รู้เพราะเหตุใดทำไมเธอถึงทำให้กายเป็นแบบนี้ กายต้องการเดินเข้าไปพูดคุยกับเธอให้ได้ โดยที่ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่สวมแว่น ตัวของกายก็ไม่สน ในโลกแห่งนี้คนใส่แว่นทุกคนมักจะเป็นคนอันตราย เอ็น พี ซี ที่อยู่ที่นี่จึงมีกฎกันว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนพวกนั้น ทว่าในครั้งนี้กายก็ได้แหกกฎเขาได้เดินตามโมโลทอฟไปเรื่อยๆ แต่แล้วก่อนที่ เอ็น พี ซี หนุ่มจะได้พูดคุยกับเธอ กายก็ได้ถูกรถไฟที่วิ่งมาชนเข้าอย่างจัง จนทำให้ในที่สุดโมโลทอฟเธอก็ได้กลับไปสู่โลกเดิมของเธอ ณโลกปกติตัวของโมโลทอฟจริงๆแล้วเธอมีชื่อว่าบิลลี่ บิลลี่เธอได้นั่งเล่นเกม Free City อยู่ที่ร้านกาแฟ ซึ่งเหตุผลที่เธอมักจะใช้เวลาอยู่กับเกม Free City อยู่มาก ก็เพราะว่าเธอเป็นโจทก์ฟ้องผู้บริหารของเกมนี้ เนื่องจากบิลลี่เธอได้คิดว่าแอนตวนเจ้าของเกม Free Guy ได้นำโค้ดเกมของเธอไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ทว่าถึงแม้ว่าเธอจะลงทุนเข้าไปหาหลักฐานภายในเกมด้วยตัวเอง แต่เธอก็ยังไม่เจออะไรมากนัก ตัดภาพกลับไปที่ เอ็น พี ซี หนุ่มในเช้าวันถัดไปเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่แล้วในวันนี้เรื่องราวของบิลลี่มันยังคงวนเวียนอยู่ภายในหัวของกาย ตัวของกายเริ่มรู้สึกว่าทำไมเขาต้องทำทุกอย่างจำเจแบบนี้ทุกวัน กายที่รู้สึกแบบนั้นเลยเปลี่ยนเมนูกาแฟที่เขาสั่งในตอนเช้า ทว่าเมื่อกายได้ทำแบบนั้นไปแล้ว เอ็น พี ซี คนอื่นๆก็กลับต่อต้านเขาเต็มที่ สุดท้ายกายก็ต้องจำใจกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม โดยที่เขาไม่ค่อยอยากสักเท่าไหร่ ในวันนี้มันก็เหมือนกับทุกๆวัน ธนาคารที่กายทำงานอยู่มันก็ได้เกิดการถูกปล้น แต่แล้วสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของกายเปลี่ยนไปก็ได้ปรากฏขึ้นมา กายได้เหลือบไปเห็นบิลลี่ที่เดินอยู่ด้านนอก ในวันนี้เขาจะต้องออกไปคุยกับเธอให้ได้ และว่าถึงแม้ธนาคารจะถูกปล้นอยู่กายก็ไม่สน เอ็น พี ซี หนุ่มพยายามต่อรองกับโจรที่อยู่ตรงหน้า โดยที่เขาไม่ได้รู้เลยว่าโจรคนนี้เป็นเพียงแค่เด็กสาวที่กำลังเล่นเกมอยู่เท่านั้น ตัวของกายพยายามขอร้องโจรที่อยู่ตรงหน้าไว้เขาออกไปข้างนอกเถอะ แต่ทางฝั่งเด็กสาวก็คิดว่าระบบ error แค่นั้น เพราะว่าจริงๆแล้ว เอ็น พี ซี ทุกคนต้องหมอบให้กับเธอ ทั้งสองคนโต้เถียงกันอยู่สักพัก จนในที่สุดสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น กายได้ทำปืนลั่นใส่โจรที่อยู่ตรงหน้า โดยสิ่งนี้มันก็คือการที่ เอ็น พี ซี ฆ่าผู้เล่นมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เด็กสาวที่โดนไปแบบนั้นก็งงมากๆว่าทำไมภารกิจของเธอถึงเป็นแบบนี้ ทว่าถึงแม้กายจะพลั้งมือทำแบบนั้นไปแล้ว มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะล้มเลิกให้เขาวิ่งออกไปหาบิลลี่ เอ็น พี ซี หนุ่มคนนี้ได้วิ่งออกมาจากธนาคารพร้อมกับแว่นตาของผู้เล่น หลังจากนั้นกายก็ได้สวมแว่นตานี้เข้าไป ซึ่งทันทีที่กายได้สวมเจ้าแว่นนี้ เขาก็ได้มองเห็นสิ่งที่ผู้เล่นคนอื่นเห็นมาตลอด สัญลักษณ์มากมายล้วนปรากฏขึ้นที่หน้าของเขา แถมเมื่อกายได้ลองเล่นฟังก์ชันนี้อยู่สักพัก มันก็ได้ทำให้เขามีเงินเพิ่มขึ้นจากเงินของผู้เล่นที่ได้ตายก่อนหน้า ตัวของกายเขาไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้มาก่อน สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับเขามาก กายได้นำเงินที่เขาได้มาไปซื้อรองเท้าที่เขาอยากได้มาโดยตลอด ทำให้ในตอนนี้กายนั้นก็มีความรู้สึกที่มีความสุขมากๆเลย ทว่าการกระทำของกายที่มันออกนอกลู่นอกทาง มันก็ได้ไปเข้าตาคีนักออกแบบเกม Free Guy ที่ทำงานอยู่ในบริษัทของอันตวน คีที่ได้เห็นกายเขาก็คิดว่าเป็นผู้เล่น ซึ่งผู้เล่นจะไม่สามารถนำอวตารของ เอ็น พี ซี มาใช้ได้ คีที่คิดว่ากายเป็นผู้เล่นก็เลยจะหาทางจัดการกับเขา แต่ด้วยความที่กายเป็น เอ็น พี ซี คีเลยหา ไอ ดี ของกายไม่เจอ สุดท้ายคีกับเพื่อนอีกคนเลยจำเป็นต้อง login เข้ามาในเกมเพื่อจัดการกับกายโดยเฉพาะ เมื่อมาถึงทั้งสองก็ได้เค้นถามกายไปว่ากายเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงสามารถเอา skin ของ เอ็น พี ซี มาใช้ได้ การทำแบบนี้มันเป็นการผิดกฎของเกมโดยตรงเลยนะ ทางฝั่งของกายเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ยังรู้สึกไม่เข้าใจ มากๆ เอ็น พี ซี หนุ่มไม่รู้เลยว่าตำรวจที่อยู่ตรงหน้าพูดอะไรอยู่กันแน่และเมื่อทั้งสองฝ่ายเริ่มตกลงกันไม่ได้การต่อสู้มันก็ได้เริ่มขึ้นคีและเพื่อนพยายามใช้ไอเทมปืนของเขาจัดการกับกายแต่กายก็พยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิต เอ็น พี ซี หนุ่มได้วิ่งหนีการตามล่าขึ้นไปบนตึกร้างโดยที่กายก็ได้ใช้พลังของรองเท้าที่เขาเพิ่งซื้อมาใหม่ทำให้ในช่วงแรกกายก็สามารถหนีตำรวจทั้งสองคนนี้ได้ทางด้านคีและเพื่อนเมื่อเขาเห็นว่ากายก็เป็นคนที่มีฝีมือพอสมควรทั้งคู่ก็เลยได้เปิดโหมด จี เอ็ม แก้ไขโครงสร้างของตึกเพื่อที่จะได้วิ่งตามกายขึ้นไปและจัดการกับชายคนนี้ซะในตอนนี้ทั้งสองคนใกล้จะเข้าถึงตัวของกายได้แล้วทำให้ทั้งฝั่งของกายเขาก็ไม่มีทางเลือกเลยจำเป็นต้องวิ่งไปที่ปลายของตึกเพื่อกระโดดลงไปเกาะลูกเหล็กที่ถูกห้อยไว้ทว่าเมื่อกายได้กระโดดออกมาเขาก็ได้คว้าพลาดจนสุดท้าย เอ็น พี ซี หนุ่มคนนี้ก็ได้ตกลงมาด้านล่างโชคดีที่กายสามารถเปิดใช้ไอเทมได้ทันทำให้เขารอดตายจากการตกตึกมาได้แต่แล้วสุดท้ายกายก็ต้องมาตายด้วยน้ำมือของคีกับเพื่อนที่ขับรถมาชนอยู่ดีต่อมาหนังได้ตัดภาพมาที่คีหลังจากที่เขาเลิกงานแล้วชายหนุ่มได้กลับมาที่บ้านแต่ปรากฏว่าบิลลี่ได้แอบเข้ามาในบ้านของเขาในอดีตทั้งสองคนเคยมีชื่อเสียงร่วมกันในการสร้างเกมมาก่อนแต่จู่ๆความฝันของพวกเขามันก็ต้องดับลงเนื่องจากอันตวนได้ทำการซื้อโปรเจกต์ของพวกเขาพร้อมกับได้นำโปรเจกต์นี้ไปสร้างเกม Free City ที่ถูกวางขายอยู่ในปัจจุบันบิลลี่เธอคิดว่าแอนตวนได้นำโค้ดของพวกเขาในตอนนั้นมาใช้แถมยอดขายของ Free City ก็ไม่ได้มีส่วนแบ่งมาถึงเธอเลยด้วยบิลลี่เธอก็เลยยื่นฟ้องอันตวนไปในเรื่องนี้แต่เธอก็ยังขาดหลักฐานอยู่และเนื่องจากบิลลี่เธอได้เบาะแสมาจากแผนที่เธอเลยมาขอความร่วมมือจากคีจัดการกับระบบหลังบ้านให้เธอหน่อยแต่คีก็ได้ตอบปฏิเสธไปเพราะว่าในตอนนี้คีก็มีงานที่ดีทำอยู่แล้วและเขาก็ไม่อยากเดือดร้อนด้วยสุดท้ายบิลลี่ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเธอเลยจำเป็นต้องออกไปตามหาหลักฐานด้วยตัวเองเธอได้ล็อกอินเข้าเกมมาและเดินทางไปยังจุดในแผนที่ที่แห่งนี้เป็นคฤหาสน์ที่มีการคุ้มกันแน่นหนามากๆในระหว่างที่บิลลี่กำลังตรวจสอบเรื่องนั้นอยู่จู่ๆกายที่ได้สะกดรอยตามมาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในตอนแรกบิลลี่เกือบจะจัดการกายไปแล้วโชคยังดีที่เธอยังพอจำได้บวกกับที่ทั้งสองคนได้ถูกกาโจมตีเช่นกันในท้ายที่สุดบิลลี่ก็เลยต้องพากายหนีกลับออกมาเธอได้พากายกลับไปที่บ้านเพื่อถามว่ากายเป็นใครกันแน่และตามเธอมาทำไมซึ่งทางด้านกายก็ได้ตอบไปอย่างตรงๆว่ากายอยากคุยกับเธอก็เลยตามมาและด้วยความที่กายชื่นชอบตัวของบิลลี่มากๆเขาก็เลยอยากจะช่วยสิ่งที่บิลลี่กำลังทำอยู่แต่ก็ดูเหมือนว่ากายจะช่วยอะไรไม่ได้เลยเนื่องจากในตอนนี้กายเพิ่งจะมีเลเวลแค่หนึ่งทำให้เขาไม่สามารถใช้อาวุธต่างๆได้บิลลี่ที่ไม่เห็นถึงประโยชน์ของกายก็เลยได้ไล่ให้กายออกมาและเมื่อกายเลเวลถึงร้อยเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาคุยกันใหม่ก็แล้วกันคำพูดนี้มันอาจจะเป็นแค่คำพูดส่งๆของเธอแต่มันดันกลับสำคัญกับ เอ็น พี ซี หนุ่มอย่างกายมากๆกายตัดสินใจจะเก็บเลเวลโดยที่เขาจะใช้วิธีแบบขาวสะอาดตัวของกายได้ไล่จัดการกับผู้เล่นที่กำลังก่ออาชญากรรมหลังจากนั้นก็ขโมยเงินกับปืนของพวกเขามา และก็ดูเหมือนว่ายิ่งกายจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ความสามารถของเขามันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ผู้คนต่างๆ ที่ได้เห็นการกระทำของกายก็ต่างพากันงุนงงมากๆ แถมด้วยความที่กายเก็บเลเวลแบบคนดี มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน ผู้คนมากมายที่ได้เล่นเกมนี้เลยให้ความสนใจกับชายเสื้อฟ้าคนนี้มากๆ กายได้ทำการจัดการกับผู้เล่นไปเรื่อยๆ จนในตอนนี้เขาก็มีเลเวลถึง หนึ่งร้อยสอง แล้ว ตัดภาพกลับไปที่บิลลี่ เธอยังพยายามขอร้องคีให้ช่วยเหลืออยู่ตลอด จนในที่สุดคีเขาก็ยอมช่วย แต่ชายหนุ่มจะทำให้เพียงแค่เปิดประตูทางเข้าคฤหาสน์แค่นั้น ส่วนที่เหลือบิลลี่ก็ต้องจัดการเอง ทางด้านบิลลี่เธอก็ได้เข้ามาภายในคฤหาสน์ และเมื่อตรงเข้ามาในคลังเก็บสมบัติ เธอก็ได้เจอเข้ากับวิดีโอที่เธอกำลังตามหา แต่แล้วเมื่อเธอหยิบวิดีโอออกมาปรากฏว่ากับดักที่ถูกติดตั้งไว้ก็ได้ทำงาน เอ็น พี ซี การ์ดมากมายได้ปรากฏตัวขึ้นและพุ่งเข้าไปโจมตีเธอทันที ซึ่งด้วยความที่จำนวนมันแตกต่างกันมากเลยทำให้บิลลี่ตอนนี้เธอนั้นเสียเปรียบแบบสุดๆ ทว่าก่อนที่หญิงสาวคนนี้จะถูกจัดการไป จู่ๆกายก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์พุ่งเข้ามาและจัดการกับการ์ดที่อยู่ภายในห้อง ทั้งสองคนได้ร่วมมือกันต่อสู้กับศัตรูที่อยู่รอบๆ และด้วยความที่บิลลี่เธอก็เป็นคนที่มีฝีมือ บวกกับกายที่มีเลเวลมากพอสมควรแล้ว สุดท้ายทั้งสองคนก็เลยหลบหนีออกมาจากที่นี่ได้สำเร็จ แต่ก็โชคไม่ดีเลยที่บิลลี่ไม่สามารถนำวิดีโอนั้นกลับมาได้ด้วย ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนสามารถหลบหนีมาได้แล้ว กายก็ได้พาบิลลี่กลับมาที่บ้าน ทางฝั่งบิลลี่เธอแปลกใจมากว่าทำไมกายถึงเก็บเลเวลได้ไวขนาดนี้ แถมวิธีการเล่นของเขามันก็แปลกออกมากๆ เธอก็เลยพยายามเค้นถามไปว่ากายเป็นใครกันแน่ แต่กายที่ไม่เข้าใจก็ยังตอบไปว่าตัวเขาก็ยังเป็นกาย ชายพนักงานธนาคารคนเดิมนี่แหละ ด้านบิลลี่เมื่อได้ยินแบบนั้น เธอเลยคิดว่ากายไม่อยากบอกข้อมูลส่วนตัว เธอเลยไม่ได้ติดใจอะไรในเรื่องนี้ ต่อมาหลังจากที่ทั้งคู่พูดคุยกันเสร็จแล้ว กายเขาก็อยากพาบิลลี่ไปเที่ยว บิลลี่ที่ไม่ได้มีอะไรทำก็เลยตอบตกลงไป ทั้งสองคนได้มาที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นที่แห่งความลับ เพราะว่ามันไม่มีภารกิจอะไรเลย กายเขาชอบที่นี่มากๆ เพราะว่าที่นี่มีไอติมรสบัมเบิลกัม แถมก็ยังมีชิงช้าที่เขาชอบนั่งที่สุดด้วย แต่ทางฝั่งของบิลลี่เธอก็แปลกใจเข้าไปอีก เพราะว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่เธอชอบทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นไอติมหรือชิงช้า ราวกับว่าตัวของกายรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอเลย ทั้งสองคนได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของตัวเอง และเมื่อได้ที่กายก็ได้สารภาพความรู้สึกของตัวเองที่มีกับบิลลี่ ทำเอาบิลลี่นั้นเขินไปเลยถึงแม้ว่านี่จะเป็นแค่เกม สิ่งที่กายทำมันเกินขอบเขตของ เอ็น พี ซี ไปแล้ว แต่บิลลี่เธอก็ยังไม่รู้เพราะเธอคิดว่ากายนั้นเป็นผู้เล่นเหมือนกับเธอ ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะได้สานสัมพันธ์กันไปมากกว่านี้ บิลลี่ก็ต้องขอตัวไปก่อน เนื่องจากในชีวิตจริงคีได้มาหาเธอถึงที่ห้อง ชายหนุ่มมาหาบิลลี่ด้วยความร้อนรน เขาได้บอกกับบิลลี่ไปว่าแอนตวนได้แอบใช้ข้อมูลของพวกเขาจริงๆ โดยที่ข้อมูลนั้นมันก็เป็นข้อมูลอัลกอริทึมของ เอ ไอ เอ ไอ ตัวนี้จะสามารถวิวัฒนาการตัวเองและเรียนรู้สิ่งต่างๆ เรียกได้เลยว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นภูมิปัญญาประดิษฐ์เลยด้วยซ้ำ โดยที่เจ้า เอ ไอ ตัวนี้ก็คือตัวของกาย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกายถึงเป็น เอ็น พี ซี ที่มีการกระทำนอกลู่นอกทางต่างจาก เอ็น พี ซี คนอื่นๆ แต่เมื่อบิลลี่เธอได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจมาก เพราะว่าเธอเพิ่งรู้จักกับกายและเธอก็ไม่คิดเลยว่ากายที่เธอรู้จักนี้จะเป็นภูมิปัญญาประดิษฐ์ที่เธอเคยสร้างมาก่อน ทว่าข้อมูลพวกนี้กำลังจะถูกลบ เนื่องจากอันตวนจะปล่อยตัวเกม Free City ภาคสองในอีกสองวัน เมื่อถึงตอนนั้นข้อมูลของเกมภาคแรกก็จะถูกลบหายไป รวมถึงกายและหลักฐานที่บิลลี่กำลังตามหาอีกด้วย บิลลี่เธอไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่ เธอเลย login เข้าไปในเกม และได้กลับไปหากายที่กำลังกินไอติมอยู่ เธอได้บอกความจริงให้กับกายได้รู้ว่าโลกแห่งนี้มันเป็นโลกของเกมแค่นั้น ส่วนตัวของกายและคนอื่นๆที่เขารู้จักก็เป็นเพียงแค่ตัวละครประกอบฉากแค่นั้น โดยที่เหตุผลที่บิลลี่บอกกับกายไปแบบนี้ ก็เพราะว่าเธออยากจะให้โอกาสให้กายกอบกู้โลกของตัวเอง โดยการที่มาช่วยเธอหาหลักฐานในการเอาผิดอันตวน แต่ทว่าเมื่อกายได้รู้ความจริงมันทำให้เขาไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เอ็น พี ซี หนุ่มไม่อาจทำใจเชื่อได้ว่าสิ่งพวกนี้เป็นเพียงแค่เกมแค่นั้น แต่แล้วเมื่อกายได้ลองสังเกตโลกนี้ดีๆ เขาก็ได้รับรู้ว่าโลกนี้เป็นเพียงแค่เกม ที่ทุกคนล้วนมีหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำตาม เมื่อกายคิดได้แบบนี้แล้ว เขาก็ได้ไปหาบัสเพื่อนรักอีกครั้ง โดยที่กายก็ได้ถามกับเพื่อนสนิทไป ว่าถ้าเกิดบัสไม่ได้มีตัวตนจริงๆ เขาจะรู้สึกแบบไหน แต่คำตอบที่กายได้รับกลับมามันทำให้เขาแปลกใจมาก สิ่งที่บัสตอบกลับมา ก็คือเขาไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ตัวเองมีตัวตนหรือเปล่า แต่ในตอนนี้พวกเขาก็นั่งอยู่ที่นี่หมายความว่าพวกเขาก็มีความหมาย ณ ที่นี่ตอนนี้ทุกอย่างเป็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่กายทำหรือสิ่งที่เขาทำเองล้วนแต่ก็มีความหมายทั้งนั้น มันไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่กายรู้สึกเลย ซึ่งจากคำพูดของบัสในครั้งนี้ เลยทำให้กายตัดสินใจจะช่วยเหลือบิลลี่อีกครั้ง กายได้พาบัสไปยังคลังสมบัติที่เขาได้เคยบุกไปช่วยบิลลี่ในก่อนหน้านี้ และด้วยความที่บัสรู้จักกับยามทุกคนในเมือง ทั้งสองคนก็เลยเข้ามาในห้องได้อย่างง่ายดาย กายตั้งใจจะข่มขู่เจ้าของคลังสมบัติเพื่อชิงวิดีโอนั้นไป แต่แล้วเรื่องราวมันก็ง่ายดายกว่านั้นมากเนื่องจากเจ้าของคลังสมบัติแห่งนี้เป็นแฟนคลับของกายตัวยง สุดท้ายเขาก็เลยมอบคลิปวิดีโอนี้ให้กับกายไปฟรีๆ ซึ่งหลังจากที่กายได้หลักฐานนี้มาแล้ว เขาก็ได้รีบมุ่งหน้าไปหาบิลลี่เพื่อเอาหลักฐานนี้มอบให้กับเธอ ในเวลาเดียวกันทางฝั่งของอันตวน ในตอนแรกเรื่องราวของกายมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขามาก เพราะว่าการกระทำของกายภายในเกมทำให้ผู้คนส่วนใหญ่หันมาสนใจเกม Free City มากยิ่งขึ้น แต่ด้วยความที่คอนเทนต์ของเกมมันมีเพียงแค่ในภาคแรกเท่านั้น ผู้คนส่วนใหญ่ที่ให้ความสนใจกับกายมากๆ เลยให้ความสนใจกับเกมภาคแรกมากกว่าภาคสองที่อันตวนเพิ่งวางจำหน่ายเช่นกัน ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วอันตวนก็เลยอยากจะกำจัดกายให้ออกจากระบบไป แต่ด้วยความที่กายเป็น เอ็น พี ซี พวกเขาเลยไม่สามารถลบกายออกจากระบบไปได้ เนื่องจากถ้าเกิดทำแบบนั้นระบบของเกมก็จะได้รับผลกระทบ แต่แล้วเพื่อนของคีก็ได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมา ซึ่งไอเดียนั้นก็คือการ reboot ระบบเกม ซึ่งถ้าเกิดทำการ reboot เอ็น พี ซี ทุกคนก็จะกลับไปสู่ข้อมูลเริ่มต้น เมื่อแอนตวนรู้แล้วเขาเลยไม่รอช้าสั่งให้ลูกน้องเริ่มทำทันที เซิร์ฟเวอร์เกมได้ถูก reboot ข้อมูล เอ็น พี ซี ทั้งหมดได้ถูกรีกลับไปที่เริ่มต้น และนั่นมันก็ไม่ละเว้นตัวของกายด้วย กายกลับไปใช้ชีวิตเป็นพนักงานธนาคารเหมือนเดิม ซึ่งก่อนที่ความทรงจำของกายจะถูก reboot มันเป็นตอนที่กายกับบิลลี่ได้นั่งดูคลิปวิดีโอที่พวกเขาเพิ่งได้มา โดยตัวของกายก็ได้บอกไปว่าเขาเคยเห็นสถานที่ภายในคลิปวิดีโอนั้นทำให้ถ้าเกิดบิลลี่สามารถหาสถานที่นั้นพบได้ เธอก็จะได้หลักฐานที่จะสามารถเอาชนะอันตวนได้ แต่โชคไม่ดีเลยที่กายถูก reboot ความทรงจำซะก่อน แถมเมื่อเธอกลับมาหากายอีกครั้งกายก็จำเธอไม่ได้แล้ว ตอนนี้บิลลี่เธอนั้นสิ้นหวังมากๆ เนื่องจากกายเป็นเพียงแค่คนเดียวที่รู้ว่าสถานที่แห่งนั้นถูกซ่อนไว้ที่ไหน แต่ก่อนที่บิลลี่จะต้องจมกับความสิ้นหวังไป คีก็ได้เอาโน้ตบุ๊กของเขามาให้กับบิลลี่ ซึ่งภายในโน้ตบุ๊กก็มีข้อมูลของกาย ว่าจริงๆแล้วความทรงจำทั้งหมดมันไม่ได้ถูก reboot ไป มันยังถูกเก็บไว้ในตัวของกายเอง คีได้สร้างระบบนี้ขึ้นมาโดยอ้างอิงจากลักษณะของบิลลี่ เธอเป็นคนเดียวที่จะสามารถปลดล็อกความทรงจำของกายให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ซึ่งเมื่อบิลลี่รู้แบบนั้นแล้ว เธอเลยได้กลับเข้าไปในเกมพร้อมกับชิงตัวของกายออกมาจากธนาคาร เธอพยายามพูดหรือฟื้นเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมาเพื่อหวังว่ากายจะจำได้ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลเนื่องจากกายจำอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายบิลลี่เธอก็เลยใช้ไม้ตายโดยการจูบไปที่กาย ซึ่งทันทีที่เธอจูบเข้าไปที่ เอ็น พี ซี หนุ่มคนนี้เขาก็ได้ความทรงจำเดิมกลับมา แถมในตอนนี้กายก็ยังจำได้อีกว่าสถานที่ที่เขาเห็นในคลิปวิดีโอเขาเคยเห็นที่ไหน กายได้พาบิลลี่กลับไปที่บ้าน และได้ให้บิลลี่ดูภาพเงาสะท้อนที่อยู่ในบานพับหน้าต่าง ปรากฏว่าเงาสะท้อนมันได้สะท้อนภาพของเกาะ เกาะที่บิลลี่กับคีเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้ หมายความว่าอันตวนได้เอาโค้ดของพวกเขามาใช้จริงๆ โดยที่อันตวนก็ได้อำพรางสิ่งนี้ โดยทำให้มันล่องหนอยู่กลางทะเล พร้อมกับได้สร้างกำแพงเพื่อที่จะไม่ให้ใครสามารถข้ามไปยังเกาะแห่งนั้นได้ แต่ในตอนที่อันตวนทำแบบนี้เขาคงลืมลบระบบเงา ทำให้ในที่สุดบิลลี่เธอก็สามารถหาหลักฐานสำคัญเจอจนได้ ซึ่งทันทีที่เธอรู้เธอก็ได้รีบแจ้งให้กับคีรู้เช่นกัน หลังจากนั้นเธอก็จะพยายามหาทางไปที่นั่น โดยที่บิลลี่กับกายจะตรงไปที่ชายหาด ซึ่งเมื่อทั้งคู่ไปถึงคีก็จะทำการเขียนระบบ สร้างสะพานเชื่อมไปยังเกาะที่ล่องหนอยู่ แต่ก่อนที่ทั้งสองคนจะตรงไปยังชายหาดที่ว่า พวกเขาก็คิดว่าอันตวนอาจจะรู้เรื่องนี้เช่นกัน ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นอันตวนจะต้องสั่งให้ เอ็น พี ซี มารุมจัดการพวกเขาแน่ๆ ทำให้ก่อนที่ทั้งคู่จะมุ่งหน้าไป พวกเขาก็ได้เรียกให้ เอ็น พี ซี ทั้งหมดมารวมตัวกัน หลังจากนั้นกายก็ได้พูดเกลี้ยกล่อมว่าอีกฟากหนึ่งมันมีเกาะที่พวกเขาสามารถทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเครื่องมือให้กับพวกคนใส่แว่น ซึ่งคนพวกนี้ก็คือผู้เล่นที่มาระบายอารมณ์กับ เอ็น พี ซี นั่นเอง และจากการเกลี้ยกล่อมของกายในครั้งนี้ทำให้ เอ็น พี ซี ทุกคนละทิ้งหน้าที่และมารวมตัวกันอยู่ที่ร้านกาแฟ ทางฝั่งอันตวนที่ได้ตามสืบได้แล้วว่า ตอนนี้กายกำลังร่วมมือกับบิลลี่ศัตรูของเขา เขาก็เลยจะหาทางจัดการกับทั้งคู่ แต่ด้วยความที่ เอ็น พี ซี ทั้งเมืองนั้นหายไปหมด อันตวนเลยจำเป็นต้องสั่งให้ลูกน้องเล่นงานทั้งสองคนด้วยระบบแทน ในระหว่างที่กายกับบิลลี่กำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่ชายหาด เพื่อนของคีที่ได้รับคำสั่งก็ได้เล่นงานทั้งคู่ โดยเขาก็ได้ป้อนคำสั่งให้ตึกทั้งสองข้างบีบเข้าหากัน และส่งสิ่งกีดขวางมากมายไปใส่พวกของกาย โชคดีที่คีรู้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เขาเลยได้แก้ระบบทำทางช่วยเหลือทั้งสองคนให้รอดพ้นจากเหตุการณ์นี้ และทันทีที่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น พวกของอันตวนก็รู้ได้ทันทีว่าคีจะต้องทรยศแล้วแน่ๆ ในเมื่อ เอ็น พี ซี รวมถึงระบบไม่สามารถจัดการกับบิลลี่ได้ อันตวนก็ได้สั่งให้ลูกน้องอัปโหลดโปรแกรมดูดเข้าไป ถึงแม้ว่าลูกน้องของเขาจะทักท้วงเนื่องจากระบบนี้มันยังทำไม่เสร็จ อันตวนเขาก็ไม่สนใจทำให้ลูกน้องของเขาต้องทำตามคำสั่ง หลังจากนั้นชายจอมเจ้าเล่ห์ก็ได้ให้ลูกน้องพาตัวของคีเข้ามา อันตวนพยายามเกลี้ยกล่อมให้คีมาอยู่ข้างเขาแทนที่จะไปอยู่กับบิลลี่ แต่ทว่ามันก็ไม่ได้ผล สุดท้ายอันตวนก็เลยเลือกที่จะไล่คีออกจากบริษัท ในตอนนี้กายกับบิลลี่ได้เดินทางไปถึงชายหาดแล้ว อันตวนที่ไม่ต้องการให้เหตุการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ เขาเลยสั่งตัดการเชื่อมต่อของผู้เล่นทุกคน บิลลี่ก็เลยได้หลุดออกจากเกมไปด้วยเหตุผลดังกล่าว ตอนนี้เหลือเพียงแค่กายคนเดียวแล้วที่ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ในเวลาเดียวกันคีก็ได้ทำการเปิดระบบสร้างสะพานให้กับกายแล้วด้วย แถมคีก็ยังได้ถ่ายทอดสดการกระทำของกาย ทำให้ผู้คนทั่วโลกต่างสนใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมากๆ ทว่าก่อนที่กายจะวิ่งไปถึงจุดหมายจู่ๆมันก็ได้มีสิ่งบางอย่างปรากฏตัวขึ้น โปรแกรมดูดที่ถูกอัปโหลดเข้ามาได้สมบูรณ์แล้ว โดยที่เจ้าดูดมันก็เป็น เอ็น พี ซี กล้ามโตที่ได้ใช้ใบหน้าเดียวกับกายเลย เจ้าดูดได้ตรงเข้ามาจัดการกับกายตามคำสั่ง ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์ แต่เจ้าดูดมันก็สามารถเล่นงานกายได้อย่างอยู่หมัด บัสเพื่อนรักของกายได้ตามมาช่วยเหลือ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ทั้งคู่เป็นฝั่งที่ถูกดูดอัดอยู่เพียงฝ่ายเดียว และในตอนสุดท้ายกายก็กำลังจะถูกดูดจัดการด้วยหมัดพิฆาต ทว่าก่อนที่มันจะเป็นแบบนั้นกายก็ได้สวมแว่นตา พร้อมกับได้เรียกใช้ไอเทมโล่กัปตันอเมริกามาจัดการกับดูด หลังจากนั้นกายก็ได้งัดไอเทมต่างๆมาจัดการกับ เอ็น พี ซี กล้ามโตคนนี้ แต่ทว่ามันก็ยังไม่มากพอ เจ้าดูดมันแข็งแกร่งมากๆ เจ้าดูดสามารถรับมือกับไอเทมต่างๆได้อย่างไม่ยากเย็น พร้อมกับตรงเข้ามาจัดการกับกายอีกรอบ ซึ่งในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่ากายจะเข้าตาจนแล้ว แต่ก่อนที่กายจะต้องจบชีวิตลง เขาก็ได้เอาแว่นตาที่ตัวเองสวมอยู่ ใส่ให้กับดูดไป ซึ่งทันทีที่ดูดได้ใส่แว่นตา เจ้ากล้ามโตมันก็ได้เห็นสิ่งที่น่าตื่นตาที่อยู่รอบๆ ท้ายที่สุดดูดก็เลยหันไปเล่นกับฟังก์ชันพวกนั้น และได้เลิกสนใจกับกายไป ถึงแม้จะเป็นโปรแกรมดูดก็ไม่สามารถจัดการกับ เอ็น พี ซี อย่างกายได้ ทางด้านอันตวนถ้าเกิดกายสามารถไปถึงเกาะนั้นได้แล้วก็ ชีวิตของเขามันจะต้องจบเห่แน่ๆ ชายเจ้าเล่ห์ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น เขาเลยบุกเข้าไปทำลายตัวเซิร์ฟเวอร์ของเกม Free City ทันที คีที่กำลังเดินออกจากบริษัทก็ได้เห็นอันตวนเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ เขาก็เลยรีบส่งข้อความไปหาบิลลี่ว่าเซิร์ฟเวอร์กำลังจะถูกทำลายแล้ว ตอนนี้อันตวนเริ่มทำลายเซิร์ฟเวอร์ไปทีละอันทีละอัน ซึ่งจากการกระทำของเขาทำให้เมือง Free City เริ่มจะล่มสลายไปทีละส่วน เอ็น พี ซี มากมายต่างพากันเอาชีวิตรอด รวมถึงกายกับบัส ทั้งสองคนก็รีบวิ่งมุ่งหน้าไปยังสุดเขตสะพาน เพื่อที่ว่าทั้งคู่จะได้ข้ามไปยังเกาะลอยฟ้าฝั่งนั้นได้ แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังวิ่งอยู่ ชีวิตของบัสก็ต้องจบลงก่อนเนื่องจากสะพานมันได้ขาด กายเสียใจมากที่เขาต้องทิ้งเพื่อนรักไว้แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่วิ่งต่อไป เอ็น พี ซี ทุกคนก็ต้องสูญสลายไปเฉกเช่นเดียวกับบัส กายได้กัดฟันสู้เขาได้ออกวิ่งอีกครั้ง และในที่สุด เอ็น พี ซี หนุ่มคนนี้ก็สามารถข้ามไปยังเกาะลอยฟ้าได้ ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทุกคนที่กำลังเชียร์กายอยู่ก็ต่างพากันดีใจมากๆ ในเวลาเดียวกันทางฝั่งของบิลลี่ เธอได้มาหาอันตวนที่กำลังทำลายเซิร์ฟเวอร์อยู่ อันตวนรู้ดีว่าเขาต้องแพ้คดีเนื่องจากบิลลี่ได้หลักฐานสำคัญไปแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น อันตวนก็ตั้งใจจะทำลายเซิร์ฟเวอร์ทิ้ง เพื่อที่จะได้ทำให้บิลลี่สูญเสียทุกอย่างเฉกเช่นเดียวกับเขา ทว่าบิลลี่เธอก็ไม่ต้องการเช่นนั้น เธอได้บอกกับอันตวนไปว่าเธอจะไม่เอาผิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แถมเธอก็ยังยอมให้อันตวนใช้ลิขสิทธิ์ของเกม Free City ต่อไปด้วย หมายความว่าอันตวนก็จะสามารถขายเกม Free City ภาค สอง ได้ แถมทุกอย่างที่เขาสร้างมาก็จะไม่ถูกบิลลี่ชิงไป โดยที่ทางฝั่งของบิลลี่เธอต้องการเพียงแค่อย่างเดียว นั่นก็คือระบบเกมของเธอรวมถึง เอ็น พี ซี ทุกคนที่อยู่ภายในเกม Free City เธอไม่ได้ต้องการเงินของอันตวนแม้แต่น้อย เพราะว่าเธอมั่นใจในระบบเกมของเธอมากๆ ทางด้านอันตวนที่เห็นว่าข้อเสนอของบิลลี่มันก็ดีไม่ใช่น้อย สุดท้ายชายเจ้าเล่ห์ก็ได้ตอบตกลงทำให้เรื่องราวในครั้งนี้ได้จบลงสักที ภายหลังจากที่จบเหตุการณ์นี้ไป คี บิลลี่ รวมถึงเพื่อนสนิทของเขา ก็ได้มาสร้างเกมใหม่ด้วยกันจากระบบที่เขาได้คืนมาจากอันตวน เกมนี้ผู้คนมากมายล้วนให้ความสนใจมากๆ ถึงขนาดที่ต้องขยายเซิร์ฟเวอร์ให้รองรับคนมากกว่า Free City ถึง สอง เท่า แถม เอ็น พี ซี จาก Free City ทั้งหมดก็ได้ถูกยกมาอยู่ที่เกมนี้ด้วย กายกับเพื่อนๆ เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแห่งนี้อย่างมีความสุข ตัวของบิลลี่เธอได้ล็อกอินเข้ามาเพื่อเจอกับกาย เธอยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีๆกับ เอ็น พี ซี หนุ่มคนนี้ ทว่าทางฝั่งของกายก็ได้บอกกับเธอไป ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากใครบางคน กายเป็นเพียงแค่จดหมายรักของชายคนนั้น ทุกอย่างในตัวของเขาล้วนอ้างอิงมาจากความชอบของบิลลี่ทั้งนั้น และนี่ก็คงเป็นความปรารถนาของคีผู้ที่สร้างกายขึ้นมานั่นเอง เมื่อบิลลี่ได้รู้แบบนั้นแล้วเธอเลยเข้าใจ เธอได้รีบวิ่งไปหาคีที่ไปซื้อกาแฟ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้กอดกัน ในที่สุดบิลลี่เธอก็รู้สักที ว่าใครกันแน่ที่รู้สึกดีกับเธอมาตลอด ต่อมาก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบไป ในระหว่างที่กายกำลังเดินเล่นอยู่กับดูดกายก็ได้เดินไปเจอบัสที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง สองเพื่อนรักดีใจมากๆที่ได้กลับมาเจอกัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมบัสถึงกลับมามีชีวิตได้ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรสองเพื่อนรักก็ดีใจมากๆ ทั้งคู่ได้เข้ามากอดกันอย่างมีความสุขและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Free Guy ขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่ ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆ อย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ เหมือนเดิมถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ท้ายนี้ก่อนที่จะลาจากกันไปอย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง Nof นะครับ ขอบคุณครับ